สอนของพระองค์นั้นเรียกว่าปริยัติธรรม เพราะเป็นคนที่ผู้ปฏิบัติจะต้องเล่าเรียนท่องบนจำทรงศึกษาให้รู้จักหน้าการใจความในปริยัตินั้น พระพุทธเจ้าทรงประกาศข้อที่ควรประพฤติปฏิบัติเบื้องต้นนั้น คือศีลสมาธิปัญญา ความสำรวมรักษากายวาจาให้เรียบร้อยไม่ให้ล่วงละเมิดกิเลสอย่างหยาบที่จะพึงกระทำด้วยกายวาจา ชื่อว่าศีล ความรักษาใจให้บริสุทธิ์คือเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียวไม่ให้ก่อเกี่ยวเครื่องสมองด้วยนิวรณ์ทั้งห้าชื่อว่าสมาธิ ทำทิฏฐิความเห็นให้ซื่อตรงตามความเป็นจริงชื่อว่าปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี้เรียกว่าหัวข้อธรรมะที่ควรประพฤติปฏิบัติเมื่อผู้ใด ได้ประพฤติปฏิบัติตามปฏิศีลสมาธิปัญญานี้ได้บรรลุถึงความบริสุทธิ์คือมรรคผลนิพพานใดมรรคผลนิพพานนั้นชื่อว่าปฏิเวทธรรม ถ้าเป็นคนที่ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้แจ้งแทงตลอดได้เฉพาะตัวด้วยปัญญา ปริยัติก็ดีปฏิบัติก็ดีปฏิเวทก็ดีทั้งสามประการนี้รวมเรียกสั้นๆว่าพระธรรม เพราะเป็นสภาพที่ทรงให้ผู้ปฏิบัติไว้ให้เป็นคนดีไม่ให้เป็นคนชั่วและให้ตั้งอยู่ในที่ดี เมตกไปในชั่วเมทุกขติอบายเป็นต้น โมชนที่ได้สดับฟังธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามไปในศีลสมาธิปัญญา ทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์จนละอาสวะกิเลสได้ขาดจากสันดานโดยเอเทศบ้างโดยชิ้นเชิงบ้าง กล่าวนามตามภูมิที่ละกิเลสนั้นว่าพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ท่านทั้งสี่จำพวกนี้เรียกว่าพระอริยสงฆ์ เพราะเป็นหมู่เป็นพวกที่ประพฤติเสมอกันด้วยศีลและทิฏฐิ พระสงฆ์นั้น โดยมากมีฉันทะอัธยาศัยร่วมใจกันกับพระบรมศาสดาช่วยเทศนาแนะนำสั่งสอนให้ชนก่อนนั้นนั้นได้สดับฟังแล้วปฏิบัติตาม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามอย่างนี้ เรียกว่าพระรัตนตรัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาผู้อยากมาขอบรรพชาสมบัติจงตั้งใจถึงเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือเสียก่อน เหตุฉะนั้นตัวอย่างจงตั้งใจในบัดนี้ว่าบัดนี้ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะที่ระลึกเคารพนับถือของข้าพเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะที่ระลึกเคารพนับถือของข้าพเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่ระลึกเคารพนับถือของข้าพเจ้าเมื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่ระลึกเคารพนับถือดังนี้แล้วก็ควรได้บูชาสมบัติต่อไป